ครับวันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งวันนี้ในส่วนของกระทรวงอวและก็สำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับนำนวัตกรรมโดรนนะครับมาทำการบินแปรอักษรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและหลังจากนี้ในส่วนของสมาคมเองก็จะมีการลงพื้นที่ภาคใต้นะครับเพื่อเร่งสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ครับ สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนำโดรนจำนวน ห้าร้อย ลำขึ้นบินแปรอักษรที่บริเวณริมแม่น้ำตาปีสะพานนริศโดยมีการแปลอักษรเป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆทั้งแหล่งท่องเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นสินค้าอาหารผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาทิวัดพระใหญ่ซุ้มประตูพุทธวดีพระพุทธทาสภิกขุไอเท่งโนราพรานบุญประเพณีชักพระมวยชัยยาและทิ้งท้ายด้วยการร่วมแสดงความยินดีกับนิสิตนักศึกษาที่มาร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรพร้อมกับขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับกล่าวว่าการนำโดรนมาแปลอักษรครั้งนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้แก่จังหวัดและมั่นใจว่าในแต่ละจังหวัดในประเทศไทยที่ทางสมาคมนำโดรนส่งไปส่งเสริมการท่องเที่ยวหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ดีช่วยกันประชาสัมพันธ์มั่นใจว่าจะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนั้นๆได้เป็นอย่างดีด้านดรวิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติระบุว่าการจัดงานครั้งนี้โดยกระทรวงอวสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับได้นำโดรนมาแปลอักษรเป็นการส่งเสริมสนับสนุนในมิติของภาคเศรษฐกิจภาคประชาชนและภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้นายชุมพลกาญจนะประธานที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าสำหรับการแสดงโดรนครั้งนี้ตนเองเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจแก่นักท่องเที่ยวและเชื่อว่าชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าหรือสถานประกอบการหลายแห่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าสำหรับครั้งนี้ตนเองยอมรับว่าเป็นเรื่องใหม่และการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัยมาส่งเสริมการท่องเที่ยวครั้งนี้สามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวได้จริงซึ่งอยากให้จังหวัดอื่นๆนำนวัตกรรมที่เป็นฝีมือของเยาวชนคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไปสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นกันเช่นเดียวกับนายประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งมั่นใจว่าในงานประเพณีชักพระในเดือนตุลาคมนี้ทางกระทรวงอวและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจะมาร่วมสนับสนุนส่งเสริมประเพณีดังกล่าวของจังหวัดอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง
ผมว่าสิ่งเหล่านี้จังหวัดอื่นถ้าเอาเป็นตัวอย่างการพัฒนาจังหวัดของตนเองดีเทียบเท่ากับจังหวัดอื่นๆแน่นอนไม่น้อยหน้ากันแน่นอนครับก็เห็นแล้วชื่นใจครับนั่งรอดูดูนะครับถ้าจากกล้องแพนไปจะเห็นเลยเนี่ยนั่งกันเต็มไปหมดมันก็เลยทำให้เรา หยุดไม่ได้ ราชการประจำท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีเพจของตัวเอง
ครับ
จะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ตัวเอง จะมีฝ่ายท่องเที่ยวของตัวเอง และในจังหวัดนั้นๆก็จะมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่ตรงนั้นด้วย ถ้าทุกอย่างร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ในในในบ้านเมืองแล้วล่ะครับว่าจะทำยังไงให้ประชาชนได้รับข่าวสารได้มากที่สุดครับ
ช่วงที่ผ่านมาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ ผมดูแล้วครับก็มีความสวยงามแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะครับ ก็ควรอย่างยิ่งที่จะให้การสนับสนุน
ความเปลี่ยนแปลงความเจริญความก้าวหน้า ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษครับ งานชักพระได้มีอย่างนี้สักรอบนะ มีรูปแบบใหม่มานะ มันก็จะเป็นเรื่องดี
ก็ต้องขอบคุณนะครับ อาจารย์พิสิทธิ์กระทรวงอว และก็วชอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องตื่นตาตื่นใจอย่างที่คุณพี่ชุมพลพูดนะครับ เด็กของเรานะครับ ถ้าได้รับการดูแลได้รับการพัฒนาอย่างนี้ ไม่น้อยหน้าใคร